นะคุณลุงทันไหมคะทันนะคุณครูสองท่านข้างหลังทันนะคะ อรูปาวจรจิตสิบสองนะ อยู่นี่ค่ะ สี่สี่สี่สามสี่สิบสอง อย่างนี้เลยเอาออกมาอรูปกุอรูปวิอรูปกิ ทันนะคะอ่า ทีนี้มาดูโลกุตระค่ะแปดหรือสี่สิบนะ อันเนี้ยแปดหรือสี่สิบเห็นไหมฮะมรรคมรรคเป็นกุศลเนี่ยแบ่ง ใช่ไหมคะแบ่งครึ่งนึง เนี่ยสี่สี่ เนี่ยยี่สิบยี่สิบแบ่งครึ่งนึง นะคะ อันเนี้ยแยกกันอย่างนี้สี่หรือยี่สิบสี่หรือยี่สิบ นะคะที่ไม่เขียนขีดอย่างนี้เพราะว่าไอ้ตรงขีดนี่มันมีเยอะละเดี๋ยวมันจะรู้สึกลานตาเกินไป นะ จะให้รู้ว่าในส่วนของโสภณะ สิบโสภณะสาธารณะเจตสิกสิบเก้าดวงก็คือศรัทธาสติหิริโอตปะ อโลภะอโทสะตัตระมัชตตาปัสสัทธิละหุตามุทุตากมัญญตาปคุญญตาอุชุกตาทั้งหมดสิบเก้าดวงนี้เขียนห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดตรงนี้มุ่งหมายว่าปีกาก็คือจิตทั้งหมดนี้ มีสิบเก้าดวงเนี้ยอยู่ด้วยได้หมดเลย อันนี้คือตัวเลขแต่ถ้าเป็นดวงจิตก็คือ ลงมาอย่างนี้เลยค่ะ นะ ลงมาทั้งหมดเลยก็คือมีสิบเก้าอยู่ในนี้หมดเลยทุกดวง ต่อไปวิรตีสาม วิรตีสาม สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สามสัมมานี้ อยู่ในจิตได้สิบหกหรือสี่สิบแปดดวง อยู่นะฮะ สังเกตสีแดงนะคะไม่ชีเขียนสีแดงไว้นะมกุแปดก็คือมหากุศลจิตแปดดวง สีหน้าสีหลังเอามาหมดเลยค่ะแปดดวงมีวิรตีอยู่ในนี้ ก็คือมี มีสามเนี่ยค่ะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ยอยู่ในมกุแปด อันนี้ว่าโดยตัวเลขแต่ว่าโดยดวงจิตก็คือนี่ค่ะ อยู่ในนี้หมดเลย คือสัมมาสามนะ แล้วก็มาอยู่ใน <coughs> โลกุตระ แปดหรือสี่สิบอันนี้อยู่ได้หมดเลย ก็โดยดวงจิตคือ สัมมาสาม อยู่ในนี้ได้หมด ก็คือวิรติสาม อยู่ได้กับมหากุศลจิตแปด และ โลกุตระสี่สิบ เอาอย่างนี้เลยค่ะ ว่าโดยรวมเลย สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะที่เขียนสีแดงนี้นะคะมุ่งหมายว่ามีวิรตีอยู่ในจิตเหล่านี้ เอาสีให้เห็นชัดเจน ต่อไปอัปปมัญญา อัปปมัญญาเจตสิกสองคือกรุณาและมุทิตา กรุณาและมุทิตานี่ไปประกอบในจิตได้ยี่สิบแปดดวงเองนะคะ ในยี่สิบแปดดวงมีอะไรบ้างนี่ค่ะมีมหากุศลจิตแปดมีอัปปมัญญา ใช้สีดำนะคะ เนี่ย มอกุแปดมีอัปปมัญญา มอกิแปดมีอัปปมัญญาเห็นไหมฮะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ รูปาวจรจิตสิบห้าดวง เอาเฉพาะ สีนี้ค่ะสี่ สี่ สี่เอาเฉพาะสีแดง เฉพาะสีแดงนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่เอานะคะ เนี่ยสีน้ำเงินหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ไม่เอานะ ถ้ามาดูตัวเลขก็คือนี่เลยค่ะ อันนี้มันห้าใช่ไหมคะห้าใช่ไหมเอาแค่สี่สี่สี่เอาแค่สีแดง ถ้าเป็นดวงจิตก็เอาเฉพาะสีแดง เข้าใจนะคะสี่ สาม สิบสอง เอาแค่สิบสองดวงนี้เท่านั้นที่มี อัปปมัญญา เขาเรียกว่ารูปโสมรูปาวจระโสมนัสค่ะ นี่นะรูปาวจระโสมนัส เพราะว่ามันเป็นสีแดงหมดเลยเนี่ยสี่ สี่ สี่ สาม สี่ สิบสองนี่ค่ะสี่ สี่ สี่ไม่ชี้เอาเลขมานะมีแค่สีแดงเท่านั้นที่มีอัปปมัญญา สิบสองดวง มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ ไม่ทันตรงไหนไหมคะ คุณครูกบคะ ทันนะคะ คุณลุงคะ พอได้นะคะคุณครูสองท่านค่ะ ได้แล้วนะคะ โสภณเจตสิกก็มีเท่านี้แหละค่ะ ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด <laughs> มีจุดสังเกตว่า ถ้าเป็นโสภณเจตสิกเขาจะเข้ามาในโสภณจิต จิตที่ ถ้าเราสรุปเรื่องเพทนัยทั้งเก้าวันนั้นนะ เราจะเห็นว่าแยกระหว่างโสภณจิตกับอโสภณจิต ใช่ค่ะถ้าเป็นโสภณจิตเนี่ยนะถ้ามองตรงนี้ลงมาเลยตั้งแต่มหากุศลลงมาถึงโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบทั้งหมดนี้นะคะ โสภณเจตสิกเนี่ยเข้าได้ปลาปลายในนี้ค่ะยี่สิบห้าดวงเข้าได้ปลาปลายทั้งหมดเลยนะคะ เอาอย่างนี้ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะเจตสิกมาประกอบกับจิตได้เท่านี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ ห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ด ได้ทั้งหมด ห้าสิบเก้าจริงไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ นะ ทันไหมคะ พอได้นะคะ อ่าพอได้ เนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของสัมปโยคะในค่ะ สัมปโย